สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูต้มข่าปลาทูมาฝาก เป็นอาหารของคนสูงวัยนะคะ รสไม่จัด เครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้ หอมแดง ข่าอ่อนๆ ฝานบางๆค่ะ ปลาทูแกะเอาแต่เนื้อ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศ พริกลูกโดด ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือกะทิ แล้วแต่กะทิสด กะทิกล่องตามใจที่ชอบนะคะ วิธีทำสูตรของเราก็จะต้มน้ำเปล่าให้เดือดค่ะ เติมเครื่องแกงลงไป ตะไคร้หอมแดง ตามด้วยข่าอ่อนที่ซอยเอาไว้ เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ ให้ข่านุ่ม ปล่อยให้เดือดค่ะ แล้วจากนั้นก็ปลาทูที่แกะตามลงไป คนเล็กคนเล็กนิดนึงนะ อย่าทำมาก เดี๋ยวปลาทูแตกเนื้อ ปลาทูจะแตกน้ำขุ่นไม่อร่อย ปล่อยให้เดือด เติมกะทิลงไปมากน้อยตามความชอบ ตามความพอใจค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาล มะเขือเทศพริกลูกโดดลงไป น้ำมะขามเปียก ค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย ปรุงรสตามใจชอบนะคะ จะรสเข้มข้น รสบางๆก็ได้ ปล่อยให้เดือดค่ะ มีใบมะกรูดก็เติมใบมะกรูดลงไปได้ตอนนี้นะคะ จากนั้นชิมดูค่ะ ยังไม่พอใจรสชาติก็ปรุงเพิ่มเติม อันนี้ก็เติมผงปรุงรสเพิ่มลงไปนะคะ ค่ะ ปล่อยให้เดือดอีกครั้ง คราวนี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มข่าปลาทูค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ